Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No, I'm never gonna let you go.
We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could've happened or what could've been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history. Put my feelings all aside, don't know how to make it right. Pictures popping on my mind, all these occasions, let's work it out with me. I don't think it hurts to give another try.
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูน นำเสนอกล่องชุดควบคุมที่หนึ่ง
สวัสดีครับกระผมมาจากวิทยาลัยเกษตรลำพูนนะครับ เอ่อวันนี้ผมจะมาสาธิตการให้น้ำอัตโนมัติโดยกล่องที่หนึ่งนะครับ โดยเป็นชุดควบคุมการให้น้ำอัตโนมัตินะครับ โดยการใช้รีโมทนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ น้ำก็จะสวัสดนะครับ ส่วนรีโมทนั้นจะสามารถบังคับห่างไม่เกิน ยี่สิบ เมตรครับ เอ่อจบผมขออนุญาตจบการนำเสนอครับ
ปิดดูเราปิด
แค่จบการนำเสนอครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอกล่องชุดควบคุมการให้น้ำอัจฉริยะนะครับ เอ่ออันดับแรกการจากการใช้วัดความชื้นนะครับ ถ้าความชื้นมากน้ำก็จะตัดอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าความชื้นน้อยเราก็น้ำก็จะมาอย่างนี้นะครับ ครับ ส่วนอันดับที่สองนะครับ จะเป็นการใช้แบบเปิดปิดนะครับ แบบแมนนวลนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับรายการชมคลิปครับ ขอบคุณครับ
วิทยาลัยเกษตรลำพูนนะครับ ก็จะมาสาธิตใน กล่องที่สองนะครับ ชุดควบคุมการให้น้ำอัตโนมัติ โดย ระบบควบคุมเซนเซอร์นะครับ ก็จะมาสาธิตในการใช้แอป Evalink นะครับ ในการเปิดน้ำสั่งปิดเปิดน้ำแล้วก็ตั้งค่าระบบอัตโนมัตินะครับ ในที่นี้ผมก็จะสาธิตการเปิดปิดนะครับ โดยผ่านแอป Link นะครับ อันนี้ ที่ผมสร้างแอปในแอป Evalink นะครับ ผมก็จะสั่งเปิดนะครับ ระบบ ระบบก็จะทำงานนะครับ ถ้าจะสั่งปิดก็สั่งปิดผ่านมือถือนะครับ แต่ในที่นี้ผมยังไม่ได้ ตั้งค่าให้มันทำงานของมันนะครับ โดยสาธิตเบื้องต้นนะครับ ในการเปิดปิดครับผม